สวัสดีค่ะวันนี้รายการ BIZ WAY นะคะของ TVICLICK จะพามาพบกับท่านรองผู้อำนวยการนะคะของสกสค ไม่ทราบว่าสาขาใหม่ที่เปิดนะคะมีจุดเด่นอะไรบ้างคะ
ร้านค้าใหม่ที่เปิดขึ้นนะครับ สมัยก่อนนะครับ เราก็จะเปิดแต่ร้านศึกษาภัณฑ์เขาจะขายอุปกรณ์นะครับ การเรียนการสอน แต่ตอนนี้เรากำลังจะน่าจะกำลังประสานงานนะครับ จะมีเซเว่น ที่เป็นเซเว่นสวัสดิการนะครับ ในด้านการศึกษาณตรงนี้ แล้วก็จะมีจุด ทางส่วนของร้านกาแฟ แล้วก็ด้านบนนะครับ เราจะมีห้องรับแขก เป็นห้องรับแขกที่ให้ครูบุคลากรหรือใครก็แล้วแต่นะครับ สามารถเข้ามานั่ง แล้วก็สามารถเลือกสั่งซื้อสินค้าเนี่ยตามในSUKSAPAN MALL ได้ครับ
แล้วในแง่ของสินค้าบอร์ดเกมเราจะมีอะไรที่มากกว่าที่อื่นไหมคะ
มีครับ เพราะสินค้าบอร์ดเกมเนี่ยจริงๆตอนนี้นะครับ ในประเทศไทยเนี่ยเริ่มมีสมาคมบอร์ดเกมขึ้นมาแล้ว บอร์ดเกมเนี่ยเป็นการสร้างความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างเพื่อน ระหว่างเด็ก เราจะมีบอร์ดเกมในเรื่องของวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์ ซึ่งจะมีบางส่วนนะครับ อาจจะมีขายเฉพาะที่นี้ที่เดียว
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าคนสนใจนะคะสั่งซื้อได้อย่างไรคะ
อ๋อสามารถสั่งซื้อได้นะครับจะมาหน้าร้านก็ได้หรือหน้าร้านบางทีของหมดเนี่ยหน้าร้านจะแนะนำเลยครับว่าสามารถเข้าไปกดโค้ดหรือว่ากดในSUKSAPAN MALL พอเข้าไปกดเรียบร้อยปั๊บเนี่ยนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วก็จะส่งถึงบ้าน